ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Suzuki ในการเตรียมแผนพัฒนาและเปิดตัวมอเตอร์ไซค์เทอร์โบรุ่นใหม่ล่าสุดจำนวน 2 รุ่น นั่นก็คือ Hayabusa Turbo และ GSX 700 Turbo ซึ่งในช่วงที่ผ่านมามีแฟนๆ Suzuki หลายท่านสอบถามกันเข้ามาอย่างมากมายว่าการเปิดตัวของ Hayabusa Turbo นั้นจะเกิดขึ้นในช่วงปลายปีนี้จริงหรือไม่ ยืนยันนะครับว่าเป็นเรื่องจริงอย่างแน่นอน 100% เพราะว่ามีเอกสารภายในของ Suzuki นั้นหลุดออกมาให้ได้ทราบกันแล้วว่าปลายปีนี้จะมีการเปิดตัวอย่างแน่นอน มีแฟนรายการท่านหนึ่งได้ส่งคลิปวิดีโอนี้มาให้ผมดู แล้วถามว่านะครับ Hayabusa Turbo คันนี้ทำไมถึงออกตัวแล้วกระชากจนลอยขึ้นมาขนาดนั้น นี่คือความสุดยอดหรือว่าความสะใจของมอเตอร์ไซค์เทอร์โบในอเมริกา ที่มีการแข่งขันกันอย่างเต็มที่ทุกอย่าง open มีการปรับแต่งกันทุกรูปแบบ เน้นเรื่องของความเร็วความแรงเพียงอย่างเดียว บางคันนะครับมีแรงม้ามากกว่า 300 แรงม้า บางคันมากกว่า 400 แรงม้า ซึ่งแต่ละคันจะมีความเร็วความแรงที่แล้วแต่การ modify ปรับแต่ง เนื่องจากว่านะครับไม่เน้นเรื่องของความทนทาน ไม่เน้นเรื่องของการใช้งานระยะยาว เพราะฉะนั้นทุกอย่างทำกันเต็มที่จึงไม่น่าแปลกใจว่าทำไมถึงมีแรงม้าทะลุทะลวงมากมายขนาดนั้น top speed ที่ทำได้ก็เกินกว่า 400 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งหลายคนสอบถามเข้ามาว่าทำไม Hayabusa Turbo รุ่น standard ที่จะมีการเปิดตัว ถึงมีแรงม้าที่เทียบไม่ได้เลยกับ Hayabusa Turbo ที่มีการแข่งขัน นั่นชัดเจนอยู่แล้วครับว่ากติกาของการแข่งขันนั้นเขาเปิด open แต่ว่ารถ standard รถที่มีการทำเป็น production ออกสู่ตลาดนั้นต้องในเรื่องของความปลอดภัย ความทนทานในระยะยาว การดูแลรักษา เพราะฉะนั้น Hayabusa Turbo ที่จะมีการเปิดตัวจะมีแรงม้านะครับอย่างมากก็ 210 ถึง 215 แรงม้าประมาณนี้ ส่วน Suzuki จะมีการทำรุ่นพิเศษแบบ Limited Edition เช่นเดียวกับ Ninja H2 หรือไม่นั้นต้องมาติดตามข่าวคราวกันต่อไป เพราะว่านั่นจะเป็นการออกแบบมาเพื่อใช้แข่งขันโดยเฉพาะหรือเพื่อความสะใจเพียงอย่างเดียว แรงม้าอาจจะขึ้นไปเกินกว่า300แรงม้าก็เป็นได้ และนี่ก็คือความเร็วความแรงของ Hayabusa Turbo ที่มีการแข่งขันในอเมริกาปลิวทั้งคันแบบนี้เลยครับคือความสะใจที่หลายคนบอกว่ามันหาชมได้ยากเป็นอย่างมาก และนอกเหนือไปจากเจ้า Hayabusa Turbo แล้ว อีกรุ่นหนึ่งที่จะมีการเปิดตัวพร้อมๆกันในงาน Intermot เยอรมนีหรือไม่ก็งาน EICMA อิตาลีนั่นก็คือรุ่น GSX 700 Turbo คันนี้ครับ นี่คือต้นแบบของเจ้า Recursion 600 ที่มีการเปิดตัวไปตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาคม ในงานโตเกียวมอเตอร์โชว์ 2013 หรือเมื่อ 5 ปีที่ผ่านมา จากข้อมูลเอกสารภายในของ Suzuki Motor ที่หลุดออกมานั้นยืนยันชัดเจนว่า GSX 700 Turbo รุ่นใหม่จะมีการเปิดตัวในช่วงปลายปีนี้ และจะมีพื้นฐานที่มาจากรุ่น Recursion 600 คันนี้นี่เอง รถต้นแบบคันนี้ใช้เครื่องยนต์ 2 สูบเรียง Double Overhead Camshaft 8 วาล์ว 4 วาล์วต่อสูบ ติดตั้ง turbocharger ด้านหน้าของเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็มีการดูดอากาศจากภายนอกอัดเข้าสู่ห้องเผาไหม้ ให้พลังแรงม้าที่ทำได้ประมาณ 100 แรงม้า กับเครื่องยนต์ 2 สูบเรียง 600 ซีซีเท่านั้น แต่ว่าตัวจริงที่จะมีการเปิดตัวในช่วงปลายปีนี้จะมีการปรับเพิ่มขึ้นไปอยู่ที่ 700 ซีซีก็คาดว่าแรงม้าสูงสุดที่ทำได้นั้นน่าจะอยู่ประมาณ 120 แรงม้าก็เป็นได้รถต้นแบบ Recursion 700 ใช้สวิงอาร์มหลังแขนเดี่ยว รถตัวจริงนะครับ GSX 700 Turbo จะมีสวิงอาร์มแขนเดี่ยวด้วยหรือไม่ ติดตามชมกันต่อไปนะครับ เพราะว่าทุกอย่างจะไม่เหมือนกัน หรือจะแตกต่างกันอย่างไรบ้างนั้น ไม่มีใครทราบได้ในขณะนี้ แม้แต่ดีไซน์ภายนอกของตัวรถนั้นก็เชื่อว่าจะแตกต่างกันอย่างแน่นอน เรามาปิดท้ายกันที่ภาพความมันความสะใจของเจ้า Hayabusa Turbo กันอีกครั้งหนึ่งครับว่าทำไมถึงเร็วแรงขนาดนั้น ออกตัวทีปลิวทั้งคัน เรื่องราวของซูซูกิจะเป็นอย่างไร ติดตามกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ